Little Swimmer แพมเพิร์สว่ายน้ำสำหรับเจ้าตัวน้อยว่ายสบายซึมซับเร็วเพิ่มปริมาณ หก ชิ้น ซื้อเลย
อ่ะอ่ะไฮตอนนี้งานมีอะไรบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ผลงานก็มีครับ on air อยู่ก็คือ TharnType The Series season สองครับ รับบทเป็นเซอร์รัสครับผม
อ่าตอนนี้ถึงตอนที่เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ อี พี อี พี เจ็ดใช่ครับ
ใกล้ใกล้จบแล้ว
ใกล้ครึ่ง
ครึ่ง
ครึ่งทางแล้วเรียกว่าครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทาง แล้วก็กระแสกระแสตอนนี้ก็คือดีขึ้นเรื่อย
ใช่ครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ทุกคนรู้จักมากขึ้นทุกวันทุกวันเลย ดีใจมากฮะ
ๆจริงพอพอมันมาครึ่งทางแล้วเราคาดหวังอะไรเพิ่มเติมจากเดิมไหมจากก่อนหน้านี้ที่แบบเอ่อตอนเปิดตัวตอนบวงสรวงอะไรเงี้ยแล้วมันไปตอนที่หนึ่งสองสามนี่
ฮะ ถามว่าคาดหวังไหม ก็คาดหวังครับ แต่ว่าแบบไม่ได้อยากคาดหวังเยอะ เพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนรู้คือธารไทป์เป็นตัวหลัก มิวกัฟเป็นตัวหลัก แต่ว่าเราอ่ะเป็นเป็นตัว support เขามากกว่า เลยแบบไม่ได้อยากคาดหวังเยอะ แต่ว่าอยากให้แบบทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าเอออินไปตามบทชอบว่ามีมีตัว support ขึ้นมาอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
อ่ะแล้วตอนนี้พอพออ่ะซีรีส์ ไปไปไปตรงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ได้ได้เสียงเข้า
เดี๋ยวค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่เอ่อ
ปาร์ตี้วันเกิด
งานอีเวนต์งานหนึ่งนะครับ ครับผม
อ่ะทีนี้พอ มามาครึ่งทางอีวงอีเวนต์เข้ามาเยอะไหมตอนที่ก่อน
ตอนนี้ก็มีนะครับล่าสุดก็
เอาเอาพูดถึงก่อนที่จะมีโควิดนะ
อ๋อก่อนก่อนที่จะมีโควิดก็ล่าสุดเลยแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็ด็อกเตอร์ฮาสกินครับผมอันนี้พูดชื่อแบรนด์ได้เนาะก็คือเพิ่งมีงานกับเอ่อ EVEANDBOY คู่กันเป็น collab กันก็ก็ถือว่าดีครับเหมือนแบบมีงานเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็แบบงาน Lazada อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอน้องโควิดมาเท่านั้นแหละ ก็ทุกคนก็น่าจะกระทบหมดแหละอยู่แล้วครับทุกทุกอาชีพนะครับแต่ก็ก็ยังมีมาครับมีมาติดต่อคือถึงแม้ว่าโควิดมามันก็มีช่องทางอื่นแบบทางโซเชียลแบบเราลงสินค้าทางโซเชียลก็ยังอ่ายังรับงานได้อยู่อะไรแบบนี้
งานเด็กงาน ก็คือเป็นออนไลน์เป็นเป็นแบบไม่ได้เจอตัวแฟนคลับหรือว่าตัว่เป็นผู้คนอย่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเราทำร้านอาหารด้วยกระทบเยอะไหมตอน
ใช ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ แรกๆกระทบเยอะเพราะว่าคนอ่ะเข้าใจผิดเพราะว่าเราเปิดร้านกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยตอนนั้นกระแสกุ้งมาแรงเลยก็ต้องตรวจนู่นนี่นั่นติดเชื้อแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือคือร้านค้า
อ่า
กรุงเทพส่วนใหญ่ รับ ผลิตเออเขาเรียกวัตถุดิบอาหารทะลงอาหารทะเลเงี้ยจากสมุทรสาครซะส่วนใหญ่แต่ว่าพอมันเกิดปัญหาปุ๊บอ่ะ
อ่า
เขาเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนก็คือ อ่าตลาดสมุทรสาครคือเขาก็ปิดแต่เราก็หาช่องทางอื่นอย่างไปตลาดระยองอะไรอย่างเงี้ยครับคือคนคนจะไม่รู้ตรงนี้ซะส่วนใหญ่แต่ว่าเราก็พยายามอธิบายให้ได้เยอะที่สุดว่าของเราก็ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีติดแน่นอนโควิด
อ่า อ่าก็คือตะวันออก แต่จริงก็มีคนบอกว่าอาหารทะเลเองไม่มีติดโควิด
อ่า
อ่าตอนนี้มีข่าวมาแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับคือทุกคนเข้าใจถูกต้องแล้วเพราะว่าอย่างที่โควิดก็คือเขาเขาไม่ติดผ่านตัวตัวสัตว์อยู่แล้วคือ
ครับ
ใช่แค่นั้นเองแต่ว่าโอเคครับก็คือตอนนี้มันสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มคลี่คลายแต่ว่าก็ก็ควรระมัดระวังไว้อย่าอย่าชะล่าใจครับทุกคนก็คือต้องไปไหนก็ใส่แมสหรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเวลาครับผม
อ่ะแต่อย่างนี้ก็คือร้านของเราพอเป็นอ่ะคน เคลียร์เรื่องเรื่องตัวอาหารแล้ว
ฮะ
แต่ผลกระทบอย่างอื่นล่ะคนออกมาใช้บริการเยอะไหมอะไรเงี้ยกระทบไหม
อ๋อใช้ชีวิต ก็กระทบอยู่นะครับเพราะว่าคนมันเริ่มติดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับทุกวันมีติดทุกทุกวันดูเอ่อด้วยแล้วก็คนก็ออกมาทานอาหารน้อยลงแล้วติดกับเทศกาลปีใหม่ใกล้จะมาถึงคนก็ยิ่งยิ่งไม่ออกจากบ้านด้วยหรือว่าไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นนะฮะก็ถามว่ากระทบไหมก็กระทบแต่ว่าเป็นแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วเพราะว่าปีใหม่คนออกนอกต่างจังหวัด
อืม อ่า
ลูกค้าก็จะแบบ
น้อยลง
ไม่ไม่ไม่ได้คึกคืนเท่าแบบ
อ่า
วันปกติ
อ่าฮะแต่เรามีเพียมีเตรียมรับมือยังไงบ้างกับกระแสตรงเนี้ยที่เข้ามา
จริงๆจริงๆก็
วางแผน
ไม่ได้เตรียมรับมือครับก็ตามสถานการณ์ดีกว่าคือคอยคอยปรับแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่า อ่าอาหารมันไม่ได้กระทบเยอะอยู่แล้วครับยังขายได้อยู่เรื่อย
อือหือ อ่ะมาเรื่องนี้บ้างก็อย่างล่าสุดก็มีกระแสพวกภาษา
ๆภาษาภาษาขึ้นมาใหม่
อ่าอย่าง ขึ้นมาก็เป็นสวัสดีเบล
บัญญัติบัญเขาเรียกบัญญัติใหม่ใช่ไหม
อ่ามันใหม่
หวัดดีเบล งงเลยผมงงตึบเลยวันแรกเพราะว่าตื่นมาก็คือดูในแบบพวก direct message ที่แบบแฟนคลับเขาทักมาว่าหวัดดีเบลหวัดดีเบลหวัดดีเบลหวัดดีอะไรวะคือเราก็ไม่รู้แล้วแบบเราไม่กล้าเล่นตอบเพราะว่า
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลัวกลัวจะไปแบบพาดพิงกับใครหรือเปล่าหรือว่า
อ่า
ไปเหมือนบูลลี่ใครหรือเปล่าผมก็เลยแบบไม่กล้าเล่นผมก็เลยแบบถามเมเนว่าแบบเอ้ยมันคืออะไรวะหวัดดีเบลอะไรอย่างเงี้ยพี่โบอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บก็ถามไตเติ้ลด้วยเพราะว่าไตเติ้ลเล่นผมก็เลยอ่าพอเล่นปุ๊บโอเคใจชื้นขึ้นเยอะเรากล้าเล่นละอย่างงี้เพราะว่าไตเติ้ลเล่นก็เหมือนเป็นคนเปิดแล้วก็ตามอะไรอย่างงี้ก็ที่มาที่ไปก็อาจจะแบบ
อ่า เล่นอ่า
งงๆหน่อยแต่ว่าถ้ารู้ที่ไปที่มาที่ไปก็เออมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเพราะว่าอย่างอย่างอ่าพี่กิตวงทีแมนดาวครับเขาเขาเป็นคนแบบ เหมือนชื่อนางเอกในในในเขาเรียกว่าอะไรใน เอ็ม วี เขาชื่อเบล
อ่า
แล้วก็แบบมีแฟนคลับมาถามว่าพี่แบบหนูแบบแอบชอบเขาคนนึงอะไรเงี้ยคนคนนึง อ่าจะทำยังไงดีพี่กิตเขาบอกแนะนำบอกเอางี้บอกไปเลยหวัดดีเบล
อ่า
ก็คือเหมือนสื่อสื่อความหมายว่าหวัดดีเบลเนี่ย เหมือนแสดงความชอบบอกชอบเขา
อ่า
ถ้าเกิดเขาบอกหวัดดีเบลตอบกลับแสดงว่าโอเคไม่นกละ
อ๋อ
ได้ไปต่อเออ
อ่าเออ เออเราก็ต้องทำการศึกษามาอย่างเงี้ย
โอ้โหงงเลยทั้งวันคือมึนตึบเลยครับ
จริงๆเจอเหตุการณ์นี้บ่อยไหมแบบพอมันมีกระแสคำคำใหม่ๆขึ้นมาในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเราต้องมานั่งแบบนั่งทำความเข้าใจทุกครั้งทุกครั้งอะไรเงี้ย
ใช่มันมันเหมือนเราต้องพยายามอัปเดตตลอดเวลาถามว่าเออมันก็เป็นเรื่องสนุกดีอะครับใช่แล้วก็โอ้โหขึ้นเทรนด์ด้วยนะหวัดดีเบลอ่ะ เห็นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดอย่างเงี้ยจะงงมากแต่ส่วนใหญ่ถ้ามาแบบไอ้เต้าอะไรเงี้ยทุกคนก็จะรู้ว่าไอ้เต้าความหมายแบบมันเชิงแบบน่ารักอะไรอย่างงี้แต่หวัดดีเบลก็ถือว่าใหม่อยู่เหมือนกัน
อ่า อ่า <laughs> จริงๆต้องทำความเข้าใจแบบเนี้ยบ่อยไหมแบบไปหลังๆคือพอเราออกอีเวนต์เราต้องทำทำความรู้จักคำแบบคำน่ารักคำภาษาใหม่ๆของแฟนคลับอะไรเงี้ยเราต้องทำการบ้านเยอะขนาดไหน
ฮะ ทำการบ้านเยอะไหม ไม่ค่อยเยอะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดเรางงก็แฟนคลับก็จะมาตอบแทนเราก็คือจะมาอธิบายให้เราฟังว่าพี่ไฮตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แล้วนะก็คือแฟนคลับคอยสนับสนุนแล้วคอยแบบเออบอกตลอด
อ่า อืมภาษาอะไรยากสุดตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้เหรอเท่าที่รู้นะภาษารู้
<laughs> ก็ก็ยังไม่รู้เรื่อง
ก็ยังไม่รู้เรื่อง
เออ
เพราะว่าอ่าเราทำงานตรงนี้แบบช่างแต่งหน้าหรือว่าอะไรเขาก็แบบใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเออไม่เข้าใจแต่ถึงว่าเขาบอกว่ารู้ทริคสอนทริคแล้วนะแต่ก็เราก็ยังแปลไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
อืม อืมมีมีเข้าใจสักคำไหม
โอ้
ที่แบบพูดมาแล้วอ่ะอ่ะคำนี้รู้เรื่อง
ต้องต้องต้องให้พูดมาพี่แล้วพี่ลองพูดมาผมผม
อ่า เออก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ใช่ผมไม่รู้เหมือนกัน คือมันต้องแปลอีกทีเนื้อะผมก็งงง
เอออ่ะงั้นข้ามอ่ะโอเค
ๆได้ครับผม
จบหมดเรื่องโอเคครับอ่ะอินเสิร์ตก่อนหมดหมด
หมดแล้ว ได้ครับผมขอบคุณครับ